อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะเอาวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยกับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาอ่านี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ๆศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะคะพี่ขาไลน์ในบ้านชื่อโรสค่ะสระโอรอเรือสอเสือติดต่อกันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะสะดวกเป็นปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยค่ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่ายสองของทุกวันค่ะอ่ะวันนี้ก็มีพระพี่รับชมนะคะพี่จ๋ารอบเย็นของเราสามร้อยบาทนะคะพี่พี่สององค์เอ่อห้าร้อยบาทค่ะพี่จ๋าถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่นะอ่ะฝากฝากนะคะพี่จ๋าฝากให้พี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วนะคะพี่กดไลค์กดแชร์กันให้แม่บ้านด้วยนะคะอ่ะวันนี้เป็นอ๋อนี่เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะคะพี่ขาแบ่งปันยามเย็นสามร้อยบาทค่ะพี่พระปิดตาหลังแบบหมายเลขที่หนึ่งค่ะแบ่งปันยามเย็นหนึ่งองค์สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่พระปิดตาหลังแบบนี่ค่ะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยนะคะพี่นะแบ่งปันสามร้อยบาทค่ะพี่เก่าๆแบบนี้แม่บ้านแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทจ้ะหมายเลขที่สองเป็นพระชัยวัฒน์นะคะพี่ขาพระชัยวัฒน์เนื้อทองผสมนะคะพี่จ๋าเก่าๆเลยค่ะพี่มีคราบความเก่ามาเต็มพระชัยวัฒน์เนื้อทองผสมเก่าสวยค่ะนี่นะคะพี่จ๋ารูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่นะโทรทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ add ไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะพี่พี่เดี๋ยวแม่บ้าน add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้ค่ะนี่ค่ะพี่เป็นพระชัยวัฒน์นะคะพี่จ๋าพระชัยวัฒน์หมายเลขที่สองค่ะพี่แบ่งปันนะคะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่เอ่อสามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่สามเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะพี่จ๋าพ่อเพชรเก่าๆสามร้อยบาทนะคะพี่นะแบ่งปันกันไปเลยจ้ะพี่จ๋าสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่เก่าๆนะคะพี่นะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี เลยค่ะนี่เป็นด้านหลังนะคะพี่หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันค่ะสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเก่าๆค่ะแบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขที่สี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะค่ะปู่โต๊ะตุ๊กตาเล็กนะคะพี่จ๋าปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์ตุ๊กตาเล็กค่ะพี่เก่าสวยค่ะพี่ๆที่ถูกใจสนใจยังไงนะคะพี่จ๋าสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการนะคะพี่นะ นี่ค่ะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะคะพี่หน้าเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะหมายเลขที่ห้าเป็นปิดตาปู่โต๊ะค่ะพี่นี่ค่ะ ปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะพี่จ๋า เก่าสวยนะคะพี่ ถูกใจสนใจยังไงต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะพี่นะนี่ค่ะอันนี้เป็นหมายเลขที่ ห้านะคะพี่จ๋าเก่าสวยไปเลยค่ะหมายเลขที่หกเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋า เป็นเหรียญเก่านะคะพี่นะผ่านการใช้งานค่ะหมายเลขที่หกค่ะ แบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะอ่ะหมายเลขที่เจ็ดนะคะพี่เจ็ดค่ะเจ็ดเป็นเหรียญนะคะพี่ขาพระอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดนะคะพี่จ๋าเหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีศูนย์เจ็ดค่ะพี่ นี่นะคะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นปีสองพันห้าร้อยเจ็ดค่ะ รุ่นแรกนะคะพี่ขาเขาเขียนมาว่ารุ่นแรกแบบนี้ค่ะพี่ แบ่งปันที่สามร้อยบาทพระอาจารย์ฟั่นสกลนครสามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่เอ่อแปดค่ะพี่จ๋าเป็นพระผงรูปเหมือนพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่จ๋า พระผงรูปเหมือนพระอาจารย์ฟั่นมาพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่จ๋าเป็นการเลี่ยมใช้งานเก่าๆค่ะแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าๆไปเลยค่ะพี่นี่นะคะหมายเลขที่เก้าค่ะ เก้านะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงพ่อปานค่ะพี่มีชื่อหลวงพ่อปานเป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่จ๋าคราบความเก่ามาบึกเลยค่ะพี่อ่ะ นี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่เป็นเหรียญหมายเลขที่เก้าเก่าสวยนะคะพี่นะราคาแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่ขารับสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่อ่านี่นะคะพี่จ๋าแบ่งปันที่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะหมายเลขเก้าค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่สิบค่ะสิบเป็นเหรียญนะคะพี่เอ่อเหรียญหลวงพ่ออินสองสี่เจ็ดสามนะคะพี่จ๋า เหรียญเสมาหลวงพ่ออินนะคะพี่ สองสี่เจ็ดสามค่ะ เก่าๆนะคะ นี่ค่ะพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่ออินมีพศด้านหลังบอกว่าสองสี่เจ็ดสามนะคะพี่คะอักขระลายยันเหรียญเก่าสวยสภาพผ่านการใช้งานนะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออินนะคะพี่จ๋า ปีสองสี่เจ็ดสามค่ะเป็นเหรียญเสมาเก่าๆหมายเลขที่สิบค่ะอ่ะหมายเลขสิบเอ็ดเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่จ๋านี่ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินใบหน้าใบตาคมชัดสวยได้ประมาณนี้เลยนะคะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าสวยค่ะแบ่งปันพี่ๆอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่จ๋าหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามานะคะพี่อ่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบสองค่ะสิบสองเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะมาในเลี่ยมนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินพร้อมการเลี่ยมค่ะพี่องค์นี้นะคะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะด้านหลังค่ะพี่ อยู่ในเลี่ยมแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะพี่นะ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันใต้ใต้ฐานมีอักขระลายยันแบบนี้ค่ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่จ๋าสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะอ่ะหมายเลขสิบสามค่ะสิบสามนะคะพี่ขาเป็นขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะพี่ พระผงขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ นี่ค่ะเก่าสวยนะคะพี่ พระผงขุดสะหลวงปู่เผือกค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่นะ นี่ค่ะขุดสะปู่เผือกแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่เอ่อสิบสี่ค่ะเป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะพี่จ๋าเหรียญรัชกาลที่ห้าค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะเหรียญรัชกาลที่ห้าหลังช้างสามเสียนค่ะพี่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะพี่เหรียญรัชกาลที่ห้าหลังช้างสามเสียนนะคะแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่สิบห้าค่ะพี่จ๋าสิบห้าเป็นพระปิดตานะคะพี่จ๋าปิดตาทรงสี่เหลี่ยมค่ะพี่มีการลงรักนะคะพี่หน้าเก่าๆแบบนี้เลยค่ะอ่ะพระปิดตานะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่มีคราบความเก่ามาค่ะด้านหลังมีร่องรอยกันจานนะคะพี่จ๋าปิดตาลงรักนะคะพี่ด้านหลังมีรอยจานเก่าๆค่ะอ่ะแบ่งปันให้พี่ เอฟ ซี นะคะพี่ขาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่ อ่าสามร้อยบาทหมายเลขสิบห้าค่ะพี่ สิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรค่ะ เหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรหมายเลขสิบหกนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อเก่าๆค่ะพี่หลวงพ่อเพชรพิจิตรนะคะพี่หน้าเก่าสวยแบบนี้ค่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะคะพี่ขาที่สามร้อยบาทค่ะพลิกไม่ทันหันไวกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่รบกวนพี่ๆโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะนี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่หมายเลขสิบเจ็ดเป็นพระผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณนะคะพี่จ๋าสามร้อยบาทค่ะพี่เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่นะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ พระผงสุพรรณนะคะพี่ นี่ค่ะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่ผงสุพรรณนะคะพี่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขสิบแปดเป็นนางพญาค่ะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆไปเลยค่ะพี่ พระนางพญาหมายเลขสิบแปดนะคะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่นางพญาหมายเลขที่สิบแปดค่ะด้านบนมีร่องรอยการบิ่นฝั่งหลังนะคะพี่นะแบบนี้ตรงนี้นะคะพี่จ๋าด้านหลังตรงนี้นะพี่นะอ่าต้องแจ้งก่อนนะคะพี่ขามาแบบนี้ค่ะพี่อ่านางพญาหมายเลขสิบแปดค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะอ่ะหมายเลขที่เอ่อสิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นขุนแผนเนื้อโลหะค่ะพี่เนื้อทองผสมทรงเอ่อขุนแผนนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะพี่จ๋าเป็นเนื้อโลหะเก่าๆค่ะ นี่นะคะพี่ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะ รบกวนพี่ๆนะคะโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ แอดไลน์กันเข้ามาค่ะพี่จ๋าแอดไลน์ไม่เป็นโทรมานะคะพี่ๆเดี๋ยวแม่บ้านแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะนี่เป็นขุนแผนนะคะพี่จ๋าขุนแผนเนื้อโลหะเก่าๆสามร้อยบาทหมายเลขสิบเก้าค่ะพี่สององค์นะคะพี่ขาแบ่งปันไปเลยที่ห้าร้อยบาทค่ะหมายเลขยี่สิบเป็นพระปิดตาค่ะพี่จ๋าพระปิดตานะคะพี่จ๋าคุกลักนะคะพี่มีร่องรอยการปิดทองเล็กน้อยนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะ นี่ค่ะด้านหลังเป็นอักขระลายยันแบบนี้เลยนะพี่นะ ยันหลังนะคะพี่ขามาแบบนี้เลยค่ะ อ่านี่เป็นพระปิดตาค่ะพี่ ปิดตานะคะพี่ขาหมายเลขที่ยี่สิบค่ะแบ่งปันอยู่ที่ปิดตาหมายเลขยี่สิบนะคะพี่ขาสามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมสามร้อยบาทค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ ถูกใจสนใจนะคะพี่ขาสามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะคะพี่หนึ่งองค์สององค์ส่งทุกรายการค่ะ นี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขยี่สิบสองเป็นพระปิรันค่ะพี่ ปิรันเก่านะคะพี่จ๋าพระปิรันเนื้อหาเก่าๆค่ะ นี่นะคะ แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขที่ยี่สิบสามค่ะพี่ยี่สิบสามเป็นล็อกเก็ตนะคะพี่นะ ล็อกเก็ตสมเด็จพระสังฆราชนะคะพี่จ๋านี่เลยค่ะพี่มาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าล็อกเก็ตสมเด็จพระสังฆราชพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่ด้านหลังฝังตะกรุดสามดอกค่ะพี่จ๋า นี่นะคะพี่มาแบบนี้เลยค่ะพี่เก่าสวยนะคะมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าพี่ๆรับไปพร้อมใช้ค่ะพี่ล็อกเก็ตสมเด็จพระสังฆราชแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะคะพี่ขาเป็นการเลี่ยมใช้งานเก่าๆค่ะพี่ยี่สิบสี่ค่ะพี่จ๋าเป็นเอ่อหล่อพ่อเงินนะคะพี่น่าเป็นหล่อแบบเหมือนหล่อแบบเป็นเนี่ยเนี่ยพี่แบบนี้นะคะพี่จ๋าเนื้อหาแบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินเนาะพี่เนาะอ่ะพี่ๆที่ถูกใจสนใจแจ้งปิดตามเบอร์ได้เลยนะคะพี่อันนี้เป็นหมายเลขยี่สิบสี่นะคะพี่จ๋าเก่าสวยเลยค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลขยี่สิบสี่นะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังค่ะแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี เลยนะคะพี่จ๋าเก่าสวยนะคะแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ยี่สิบห้าเป็นเหรียญชินราชห่วงเชื่อมค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าเหรียญชินราชห่วงเชื่อมค่ะ แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี นะคะพี่นะ นี่ค่ะด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญห่วงเชื่อม เก่าๆค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขยี่สิบหกค่ะยี่สิบหกนะคะพี่จ๋าเป็นพระเนื้อผงหลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่นะคะพี่นะ นี่ค่ะเป็นเนื้อผงหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋ามาในเลี่ยมนะพี่นะ เนื้อผงปู่ทวดปู่ดู่นะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ๆที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่นะเก่าสวยแบบนี้แบ่งปันไปเลยจ้ะพี่สามร้อยบาทค่ะหมายเลขที่ยี่สิบเจ็ดเป็นเตารีดค่ะพี่จ๋า เตารีดปู่ทวดสามร้อยบาทค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสำหรับ อี พี แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่นะพบกันที่ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่ขาพี่ๆที่ถูกใจสนใจนะพี่นะสามารถโทรหรือทักไลน์ติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะพี่อ่ะหมายเลขยี่สิบเจ็ดนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะยี่สิบแปดเป็นรูปถ่ายค่ะพี่จ๋ารูปถ่ายหลวงพ่อกวยค่ะ นี่นะคะรูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะคะพี่จ๋ามาพร้อมเลี่ยมค่ะพี่ด้านหลังฝังเอ่อมีตะกรุดห้าดอกพร้อมปั๊มตราวัดรักวัดด้านในนะคะพี่จ๋านี่ค่ะมีเป็นตราวัดอยู่ด้านในหลังรูปถ่ายนะคะพี่แล้วก็มีเป็นเอ่อเขาเรียกไงตะกรุดค่ะอยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะคะพี่น่าอยู่ที่สามร้อยบาทค่ะอ่ะยี่สิบเก้านะคะพี่จ๋าเป็นพระพุทโธน้อยค่ะพี่มาในเลี่ยมเลยค่ะ พระพุทโธน้อยนะคะพี่ขาสามร้อยบาทค่ะพี่พระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนนะคะพี่จ๋า นี่เป็นพระพุทโธน้อยค่ะพี่เก่าสวยค่ะยันหลังนะคะพี่ขาชัดๆเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่นี่เป็นพระพุทโธน้อยคุณแม่บุญเรือนค่ะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะสามสิบเป็นพระปิดตานะคะพี่นะปิดตาองค์เล็กนะคะพี่จ๋ามาแบบนี้นะคะพี่เก่าๆสวยๆเลยค่ะ พระปิดตาองค์เล็กนะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่สามร้อยบาทค่ะสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามานะคะพี่ๆหนึ่งองค์สององค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะพระปิดตานะคะพี่จ๋าแบ่งปันเลยค่ะที่เอ่อสามร้อยบาทค่ะพี่หมายเลขที่สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดเป็นพระรอดเนื้อดินค่ะพี่พี่ชมเนื้อหาพระรอดนะพี่นะอ่ะมาแบบเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าพระรอดเนื้อดินสามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่อ่าแบ่งปันไปเลยนะคะพี่ขาถูกใจสนใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะอ่ะหมายเลขที่สามสิบสองเป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่สมเด็จเก่ามีร่องรอยการแตกลายงาแบบนี้นะคะพี่จ๋า สมเด็จเก่ามีร่องรอยการแตกลายงานะคะพี่พี่ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยค่ะ แบ่งปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะสามร้อยบาทนะคะพี่ขาสององค์ห้าร้อยบาทสมเด็จเก่าค่ะพี่หมายเลขที่สามสิบสองค่ะสามสิบสามมาในเลี่ยมนะคะพี่จ๋าสมเด็จเก่าพร้อมการเลี่ยมสามร้อยบาทค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพี่ๆที่ถูกใจสนใจหรือดูรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขาต้องการรูปถ่ายเพิ่มเติมโทรกันเข้ามาทักกันเข้ามาได้นะคะพี่นะนี่เป็นสมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบสามค่ะแบ่งปันพี่ เอฟ ซี เลยนะคะพี่ที่สามร้อยบาทค่ะ สามสิบสี่ค่ะพี่เป็นสมเด็จวัดเกตนะคะพี่จ๋าแตกลายงาค่ะ เก่าๆนะคะพี่แบ่งปันอยู่สามร้อยบาทนะคะ สมเด็จเก่าวัดเกตค่ะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี อยู่ที่สามร้อยบาทค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทค่ะด้านหลังมีร่องรอยการแตกลายงาเก่าๆนะจ๊ะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันไปเลยค่ะที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าอ่ะหมายเลขสามสิบห้าค่ะพี่เป็นพระเนื้อดินถักลวดนะคะพี่จ๋า ถักลวดเก่าๆนะคะพี่จ๋ารับไปเลยค่ะพี่สององค์ห้าร้อยบาทแม่บ้านรถแจกเอ่อรถกระหน่ำ summer sale เลยนะคะพี่จ๋านี่ค่ะพี่อ่ะ นี่นะคะเป็นเอ่ พระเนื้อดินนะคะพี่จ๋ามาพร้อมการถักลวดเก่าๆแบบนี้ค่ะพี่แบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี เลยนะคะพี่จ๋าที่สามร้อยบาทสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่แมงอะไรไต่อยู่ก็ไม่รู้นะคะพี่จ๋ามาแบบนี้นะพี่นะอ่ะแบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขสามสิบห้า สามร้อยบาทค่ะ สามสิบหกเป็นเนื้อดินถักลวดเช่นกันนะคะพี่จ๋าพระเนื้อดินนะคะพี่หน้าเก่าๆเลยค่ะพี่มาพร้อมการถักลวดนะคะพี่จ๋าแบบนี้เลยนะคะพี่อ่าถูกใจสนใจนะคะพี่ขาสามร้อยบาทค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ขาอ่ะสามร้อยบาทนะคะพี่จ๋าสององค์ห้าร้อยบาทค่ะพี่ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านนะคะพี่จ๋าขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านค่ะกราบขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะอ่ะสำหรับช่องทางในการติดต่อนะคะพี่ๆศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะอ่ะวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ด้วยชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะขอจบคลิป อี พี แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า